ขอกล่าว สวัสดี ทุกๆท่านนะฮะที่ เข้ามาชมคลิปของ พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเขียวนะฮะ ดูแล้วน่าจะเป็น พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะฮะ สำหรับพิมพ์หลวงวิจารณ์ก็จะสร้างตั้งแต่ปีสองสี่ศูนย์เจ็ดถึงสองสี่หนึ่งห้านะฮะ ที่ ท่านได้ทำพิมพ์ขึ้นมาและได้สร้างร่วม กับหลวงปู่หรือว่าแกะพิมพ์ให้หลวงปู่นะจะกี่พิมพ์อันนี้ผม ไม่ทราบนะ แต่เราก็ดูเอาตรงที่พิมพ์แล้วก็ลักษณะขององค์พระนะว่าเป็นพิมพ์ของผู้ใดแกะพิมพ์ ก็เท่านั้นเองฮะเพราะว่ามันมีกรอบกระจกฮะการตัดเห็นไหม ถ้าเราจะดูให้ดีเราก็ต้องดูแบบนี้ใช่ไหมเห็นกรอบเห็นไหม เห็นไหม เขาเรียกว่ากรอบกระจกฮะที่รอยตัดรอยอะไรต่างๆรอยขอบนอกขอบในฮะ เราเห็นได้ชัดเจนนะว่า นี่แล้วก็ลักษณะพิมพ์ก็คือซุ้มจะออกโยโย่ด้านขวานะฮะด้านขวาองค์พระจะออกโยโย่ แล้วก็ไปโค้งข้างบน เห็นไหม ก็ เนื้อให้ดูที่เนื้อคันนี้ ถ้าลักษณะพิมพ์หลวงวิจารณ์ได้ตูมถูกต้อง เนื้อ ถ้าเนื้อลักษณะ แบบนี้นะฮะคือเนื้อจัดจ้าน นะแล้วก็เป็นเนื้อสีนะฮะเนื้อสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีหลายๆสีนะฮะ ให้นึกเลยว่าเป็นพระที่สร้าง คือสร้างในราชสำนักนะฮะ กล้าพูดได้เลย เป็นพระที่สร้างอยู่ใน กลุ่มของพระวังหน้านะฮะ ฉะนั้นพระชุดนี้ที่สร้างกลุ่มของวังหน้านะฮะมวลสารจะค่อนข้างจัดจ้านนะฮะจัดจ้านมากๆแต่ถ้าเป็นพระที่สร้าง เอาใส่กรุหรืออะไรทั่วๆไปนะ ส่วนมากมวลสารจะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะ แล้วคราวนี้เราต้องมานึกนะว่ามวลสารจัดจ้านนะ การ ปลุกเสกหรือการอธิษฐานจิตนะ เมื่อแร่ธาตุเยอะนะ มันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์เยอะตามไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่า แร่ธาตุที่ใส่มวลสารน้อยจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าที่ใส่เยอะนะมันไม่ใช่นะ เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นนะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะการใส่อะไรมากนะรสชาติอันนั้นมันก็ต้องเข้มข้นกว่าใช่ไหม เหมือนกันนะ โอเคนะอันนี้ก็เกริ่นให้รู้ว่าพระสีแบบนี้นะฮะส่วนมากจะเป็นสร้าง ในราชสำนักหรือเขาเรียกว่าพระวังหน้า โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล้องขนาด พันเอ็กซ์ กันดูฮะว่า ความ สดใสสดสวยของ มวลสารและองค์พระ จะเป็นแบบไหนนะอันนี้คือใบหน้านะเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆก่อนดีกว่า มันเต็มได้แค่ไหนอะอันนี้ มันก็เต็มได้เท่านี้นะทีวีผมสี่สิบสองนิ้วนะผมจัดเป็นแนวตั้งนะเพื่อให้ได้เห็นองค์พระ เยอะๆถ้าเราตั้งแนว แบบทีวีทั่วๆไปนะ เราจะเห็นองค์พระแค่ครึ่งเดียวนะ แต่นี่ก็ถือว่าเห็นเยอะฮะเห็นไหลเห็นเศียรเห็นซุ้มเห็นนะถึงจะเห็นแค่ครึ่งเดียวก็ถือว่าเห็นนะ เราก็จะเห็นลักษณะวรรณะขององค์พระนะคือความสวยงามเห็นไหม ความสมดุลความสวยงามขององค์พระนะนี่คือลักษณะพระสมเด็จแท้นะ มันจะมีมิติ สวยงามดูง่ายฮะดูง่าย ถ้าเราเข้ากล้องขนาด พันเอ็กซ์ แล้วเข้าจอใหญ่ไปนี้ดูนะเราจะเห็นเลยว่ามิติของพระเพราะพระมันมีพลังพุทธคุณแล้วก็มีมวลสารที่จัดจ้านใช่ไหมสร้างถูกต้องแล้วผู้สร้างก็คือผู้ ที่ เขาเรียกว่าอริยสงฆ์ หรือพระอรหันต์ดีๆนี่เองสมเด็จโตคือพระอรหันต์นะ นี่ ท่านสร้างนะทุกอย่าง มันก็จะมีมิติ รวมถึงช่างนะเห็นนะช่างที่แกะที่ให้นะ ถ้าเป็นพิมพ์ยุคต้นนะโอเคอาจจะพิมพ์ไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเป็นพิมพ์หลังจากท่านขึ้นสมเด็จแล้วนะ ส่วนมากนะทุกพิมพ์ออกมาจะค่อนข้างสวยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ของหลวงวิจารณ์ก็สวยฮะ เพราะว่าท่านค่อนข้างจะคัดแล้วเขาเรียกว่าคัดพิมพ์แล้ว คัดเนื้อคัดพิมพ์ทุกอย่างเข้าเขาเรียกว่าลงตัวหมด ถึงได้นำมาสร้างฮะเพราะว่าสร้างเยอะด้วย อันนี้เป็น พิมพ์ของวังหน้านะฮะ ถ้าเป็นพิมพ์ชาวบ้านทั่วๆไปจะไม่มีพระศรีนะถ้าท่านใดได้ครอบครองพระศรีแบบนี้นะ ท่านรู้เลยว่า ท่านโปรดรู้เลยว่านั่นคือพระที่สร้างในราชสำนักนะคือพระวังหน้า พิมพ์ชาวบ้านทั่วไปจะไม่มีพระศรีก็ย้ำย้ำสองครั้งสามครั้งให้ฟังว่า มันเป็นลักษณะนั้นแล้วคราวนี้พระวังหน้านะ มวลสารจะเยอะนะ มวลสารองค์พระนะค่อนข้างจะเยอะ แต่ถ้าสร้างแบบพระ พื้นๆทั่วไปหรือว่ามอบให้ชาวบ้านหรือว่าเข้ากุอะไรนะมวลสารไม่ค่อยจัดจ้านนะไม่ค่อยเยอะ ตรวจสอบ ก็เหมือนพระทั่วๆไปฮะ โอเคนะอันนี้เราดูด้านหน้าเราก็เห็นแล้วว่าความหดเหี่ยวยุบยับย่นแล้วก็ความแกร่ง อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือด้านหลัง เห็นไหมลักษณะด้านหลังมวลสารจะผุดโผล่ให้เห็นนะนะเศษพระซุ้มกอผงวิเศษของท่านสีขาว เห็นไหมเราก็ดู แบบนี้นะให้เห็นนะเห็นไหมผงต่างๆเห็นไหมจะผุดโผล่เต็มไปหมดจะหนักแน่นเรื่องมวลสารนะ พระวังหน้านะจะหนักแน่นเรื่องมวลสาร มวลสารทุกชนิดนะ คิดว่าทุกคนก็คงจะได้เรียนรู้เรื่องมวลสาร ที่เราเห็นชัดๆแบบนี้ตอนนี้ก็คือนี่เศษพระซุ้มกอทั้งนั้นนะเนี่ย นี่เห็นไหม เศษพระซุ้มกอแล้วผงวิเศษสีขาวนะฮะ แต่ถ้าเราจะดูอย่างอื่นเราก็ต้องซูมเข้าไปดูมันถึงจะเห็น ว่าผงอย่างอื่นนะค่อนข้างจะเม็ดเล็กเห็นไหมแล้วก็ขอบเห็นไหมขอบ การเย็นการ บิ่นการ อะไรต่างๆนะเห็นไหม ขอบนะแล้วก็เศษพระซุ้มกอเห็นไหม มันจะไม่เรียบไม่ตึงเห็นไหมทุกอย่างมันจะชำรุด ไปตามอายุไขนะมันร้อยกว่าปีแล้ว พระ ฉะนั้นทุกอย่างนะ มันก็ต้องชำรุด ไปตามกาลเวลาและอายุใช่ไหม อันนี้คือความผุกร่อนธรรมชาติ ขนาดหน้าผาหินแท้ๆนะโดนแค่ลมมันก็ยังไปยังกร่อนเป็นรอยเป็นร่องนะโดนฝนโดนลม อันนี้พระหลวงปู่สมเด็จก็เหมือนกันจะใช้ไม่ใช้นอกจากไม่ใช้แล้วเก็บไว้อย่างเดียวนะโอเคนะถ้าเอาออกมาก็จะตรง ทุกอย่างนะก็แค่หดเหี่ยวยุบยับย่นแค่นั้นเอง จะไม่มีกระเทาะหรือว่าแตกรันหรือจะไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้แสดงว่าพระถึงไม่ได้ใช้มากแต่พระก็ถูกสัมผัสนะ มันก็จะแตกมันก็จะรันมันเรื่องปกติฮะเรื่องแบบนี้ อ่าโอเคนะเราดูด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันคราวนี้ จะดูเจาะดูมวลสารนะ เริ่มแรกก็ขอบซุ้มนอกก่อนนะ ให้เราได้ดูกัน นี่ให้ดูที่ซุ้มก่อนก็เลยนะเศษพระซุ้มกอ แล้วความหดเหี่ยวยุบยับย่นเห็นไหม นี่พระอายุเป็นร้อยปีนะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมหดเหี่ยวยุบยับย่น เห็นไหมซุ้ม นี่ผมให้ดูขอบซุ้มนะเห็นไหม แล้วก็ผงวิเศษผงของท่านเห็นไหม เราก็จะเห็น ความเป็นจริงนะของผงนะเห็นไหม ผงที่ท่านใส่เข้าไปผงวิเศษเศษพระซุ้มกอเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม แล้วผงสีขาวแล้วก็นี่เหล็กไหลไฟดำนะเห็นไหมเหล็กไหลเห็นไหม แล้วก็ เหล็กไหลแล้วก็เศษพระซุ้มกอแล้วก็ผงมหาราชสีแดงแล้วก็ผงขาว ก็คือผงวิเศษของท่านนั่นเองที่สว่างอยู่ใต้ผิวนะเห็นไหม ผงแต่ละผงนี่มันก็จะ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ผุดโผล่ออกมานอกผิวนะมันจะถูกฝังแล้วก็กลืน แล้วลักษณะผิวนะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะ ที่แผ่นฟิล์มอันนี้ก็เพราะความเหนอะนะนี่นะคือผงวิเศษนะเห็นไหม อันนี้พวกเศษพระซุ้มกอแล้วก็ผงต่างๆสีสันวันนะอาจจะเป็นพวกเศษกายหารพวกเนื้อกล้วยไส้กล้วยอะไรพวกนั้นแล้วก็พวก ผงเกสรก็พวก ดอกไม้บูชาพระอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่ท่านมาตำมาใส่นะเห็นไหมมันจะเป็นก้อนแล้วก็ถูกย่อยสลายแล้วก็ยุบไปหรือว่ากลายเป็นดำๆอะไรพวกนั้น อันนี้ตึงแตกนะให้ท่านท่องได้เลยว่าพระสมเด็จแท้ ต้องตึงหดเหี่ยวยุบยับย่นตึงแตกหดเหี่ยวยุบยับย่นตึงแตกนะมันจะต้องมี เห็นไหมพระอายุเป็นร้อยปีต้องมีลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ตึงแตกแต่ไม่ยุบไม่ย่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ หดเหี่ยวยุบยับย่นเหมือนคนสูงอายุเหมือนคนแก่อายุเป็นร้อยปีนะหดเหี่ยวยุบยับย่น ตึงแตกตามมากันเนี้ยเห็นไหมแล้วตึงแตกก็ต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคือกลมกลืน ไม่ใช่ตึงแตกแบบแห้งแตกไปอบมาอะไรพวกนั้นนะแล้วก็ไม่ยุบไม่ย่นอะไรวะย่นก็ย่นแบบเขาเรียกว่าอบมาแตกตึงแบบนั้น ก็ต้องหัดดูว่าอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราอยากจะดูพระเป็นเราก็ต้องหัดดูนี่เหล็กไหล เงินยวงนะ เห็นไหมแล้วก็ผงดำเห็นไหม นะลักษณะตึงแตกอันนี้ที่ที่ซุ้มนะเห็นไหมอันนี้ซุ้มอย่างเดียวนะผมให้ดูซุ้มอย่างเดียวตึงแตก แล้วก็ผงวิเศษอะไรต่างๆของท่านเนี่ย มันจะต้องเห็นมี ตรวจสอบได้เห็นไหมผงวิเศษเห็นไหมสีขาว สว่างนวล เพราะว่าเป็นผงวิเศษที่ท่าน เขียนและจานแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นผงวิเศษหนึ่งในห้านะ ที่นำมาใส่ ก็เลยค่อนข้าง ที่ คนอื่นจะเลียนแบบหรือทำปลอมไม่ได้ก็คือผงวิเศษนี่เองนะอันนี้คือผงพุทธคุณของท่านนะที่สว่างนะขาวๆนะ จะนวลสว่างขึ้นมานะเนี่ย ลักษณะผงวิเศษของท่านมันก็วิเศษจริงๆนะกล้าพูดได้เลยผงวิเศษของหลวงปู่สมเด็จนะ อันนี้อันนี้ก็ผงดำ เห็นไหมผงวิเศษของท่านนะอยู่สีเขียวก็สว่างนะ ขนาดตำคลุกเคล้าไปแล้วยังสว่างนะเพราะมันมีพลังพุทธคุณนะ พระอริยะหรือว่าพระอรหันต์ท่านสร้างนะ เจตนารมณ์แน่วแน่คือการสืบต่อพุทธศาสนา ฉะนั้นวัตถุธรรมของท่านนะ มันก็จะศักดิ์สิทธิ์มันก็จะสว่างไสวแบบนี้อันนี้ให้ดูนะอันนี้ก็เรียกว่า อันนี้ก็ผงวิเศษนะผงสีขาว เงาสว่าง โอเคนะขอบซุ้มคันนี้เมื่อเราตรวจสอบอันนี้ เราก็ไปดูทางอื่นบ้าง ทางอื่นเราก็จะดูมิติก็คือ ตรงเนี้ยตรงระหว่างเนี่ยระหว่างซุ้ม เห็นนะกับองค์พระแขนนะ ช่องว่างตรงนี้นะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูกัน ซูมแล้วก็ปรับเห็นไหมเราก็จะเห็น ซูมไม่ถึงพันเอ็กนะฮะนี่เห็นนะเราก็จะเห็นผงมวลสารของท่านเห็นนะ เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด แล้วคราวนี้ความกลืนและวรรณะความเก่านะ มันจะถมเขาเรียกว่าออกมาถม ทับซับซ้อนเห็นนะ มันก็จะกลืนกันอยู่ด้วยกันนะ ไม่ใช่ออกมาถมแล้วก็หรือว่าออกมาก็เป็นคนละสียังสีใหม่สดอะไรมันไม่ใช่นะถ้าแบบนั้นนะ คือพระไม่แท้แล้วถ้าพระแท้มันจะต้องเป็นลักษณะเนี่ยความเก่า ที่ออกมาทับถมแล้วมันจะต้องกลมกลืนนะทุกอย่างธรรมชาติแคลไซต์นะความเก่า อันไหนออกก่อนออกหลังนะมันก็จะทับถมออกก่อนมันก็สีคล้ำไปใช่ไหมเพราะอายุมันเยอะออกที่หลังก็เป็นสีขาวๆจางๆอ่อนๆหน่อยแล้วก็มาทับถมอีกทีหนึ่งเห็นไหม ไอ้สีดำหรือว่าสีเข้มอะไรที่มันออกก่อนมันก็จะอยู่ข้างล่างนะสีขาวๆนะที่มันผุดโผล่ออกมาที่หลังก็จะทับนะ เป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะเห็นไหม ที่มาเคลือบอีกทีหนึ่งหรือว่ารอยเหนอะนั่นเองผมจะเรียกรอยเหนอะนะ แล้วก็เศษพระซุ้มกอยนะหรือผงมหาราชสีแดงนะนี่คราบแคลไซต์นะออกมาเนี่ยเป็นปื้นนะ เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ น้ำแข็งขั้วโลกนะที่เป็นแผ่นน้ำแข็งที่ลอยอยู่ตามมหาสมุทรอะไรวะนะนะ อันนี้คือลักษณะความจริงนะที่ทับถมซับซ้อนกันอยู่ โอเคนะเห็นไหมผงวิเศษของท่านก็เห็น เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำก็เห็นเห็นไหมมันผุดโผล่อยู่ เห็นไหมแล้วความเก่าเห็นไหมคนนี้ยุบยับย่นแล้วก็ความแคลไซต์อะไรต่างถูกขับออกมาแล้วผงวิเศษของท่านเม็ดขาวๆนะ ก็จะกระจายไปหมดนะอันนี้ก็เหมือน อันนี้ก็คราบแคลไซต์หรือคราบน้ำปูนนะเนี่ยก็เป็นแผ่นแบบนี้นะเนี่ย เป็นแผ่นออกมาเลยฮะ เหมือน น้ำแข็งขั้วโลกที่ผมพูดเนี่ย ที่มันยื่นออกทะเลแล้วก็ลอยเป็นแผ่นเลยนะนะนึกถึงแบบนั้นหรือว่ามองดู ให้นึกเป็นเมฆก็ได้ฮะแต่เราก็จะเห็นอย่างอื่นนะ เห็นนะเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นผงอย่างอื่นของท่านด้วยจะกลมกลืนแล้วก็ถูก อัดบี้ทุบไอ้เขาเรียกว่าซับ เขาเรียกว่า ซับซ้อนหรือว่าซ่อนซ่อนกันอยู่นะ ออกก่อนออกหลังได้ไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าว่าเป็นพระปลอมนะมันจะเป็นชั้นเดียวสีเดียวฮะ มันจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าของแท้นี่อายุได้นะมัน จะถูกขับออกมาหลายชั้นและหลายสีและหลายแบบออกมาก่อนก็ต้องเก่าก่อนใช่ไหม ออกมาทีหลังก็ยังใหม่เห็นไหม ให้เราดูแบบนี้ง่ายๆไหมสีขาวเห็นไหม แล้วข้างล่างสีขาวอะไรก็สีน้ำตาลสีเข้มนะที่มันออกมาก่อนเนี่ยนะ เนี่ยง่ายๆฮะเห็นไหม นี่ก็เหมือนกันแคลไซต์เห็นไหม คราบน้ำปูนนั่นเองนะที่ออกมานะ ที่เขาเจาะดูน้ำแข็งขั้วโลกเห็นไหมพอเจาะออกมาแล้วเป็นแท่งแล้วมันเป็นชั้นเป็นชั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะลักษณะเหมือนกัน อ่าโอเคนะให้เราได้ดูได้เรียนรู้กันไปเดี๋ยวมาดูฟากนี้นะฟากนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเศษพระซุ้มกอหรืออะไรต่างๆเห็นไหม ความเก่า มวลสารของท่านทุกอย่างทุกตัวมันมีอยู่ในเนื้อองค์พระให้เราได้ตรวจสอบให้เราได้เห็น ความจริงก็คือความจริงจริงก็จริงที่องค์พระ นะ แท้แท้ที่พระ พระไม่แท้ก็ไม่แท้ที่พระนะ ความแท้ของพระเนี่ยตรวจสอบได้ฮะ เห็นไหมทุกอย่างมันตรวจสอบได้ วัตถุมงคลของหลวงปู่สมเด็จนะตรวจสอบได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้เขาไปตรวจสอบกันถึงหลักวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วแบบตรวจสอบมวลสารต้องมีนั้นเท่านั้นเท่านี้นะ ผม ไม่ แสดงความคิดเห็นนะฮะ ผมเอาตรวจสอบด้วยกล้องขนาดพันถึงพันหกร้อย เอ็กซ์ แบบนี้แล้วก็ดูแล้วเราก็นึกถึงความเป็นจริงแบบนี้ดีกว่าผมดูแล้วผมเชื่อ ผมเชื่อในแนวของผมแบบนี้นะไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเขาทำนะ อันนั้นก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ทำให้เราได้ เนี่ยผงสีเหลืองหรือว่า ผงดินสอเหลืองนะ อันนั้นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะ ที่วิธีการที่จะพิสูจน์นะเฉลย ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทาง ทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นแนวทางมุ่งหมายจุดมุ่งหมายก็คือเฉลยให้ถูกต้องเฉลยให้ อะไรฮะ ให้เชื่อถือได้นะคือมันทุกทุกคนก็มุ่ง เขาเรียกปลายทางเดียวกันหมดนะเพียงแต่ว่า ใครจะไปลักษณะไหนยังไงก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนหรือว่า ตามความรู้ตาม ปัจจัยที่จะหาที่จะสร้างที่จะอะไรเข้ามา เพื่อค้นคว้านะทุกคนก็เป้าหมายเดียวกันคือเพื่อหาวิธีการจะเฉลย ให้ถูกต้องได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ อะไรพวกนี้ให้มากที่สุด โอเคนะสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เขียวองค์นี้นะฮะ เนื้อเขียวไม่ใช่พิมพ์เขียวเนื้อเขียว ของวัดระฆังองค์นี้นะถือว่ามวลสารจัดจ้าน มวลสารจัดจ้านพุทธคุณก็ต้องสูงนะเพราะทุกอย่างมันจัดจ้านอันนี้ด้านหลังนะเห็นไหม ด้านหลัง ผมซูมขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหม ซูมแล้วก็จะเห็นชัดเจนนะมวลสารจัดจ้านเยอะมากนะหนักแน่น เมื่อมวลสารจัดจ้านหนักแน่นนะอันนี้เหล็กไหลนะ นี่เหล็กไหล นะ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหล ไพดำ แล้วก็ผงวิเศษของท่านสีต่างๆแล้วก็ผงสีขาวอันนั้นก็นี่เศษพระซุ้มกอยมังกรเบลอ ผงดำเห็นไหม แล้วข้อสำคัญที่สุดนะ ผงเงินผงทองนะ ในเนื้อองค์พระของหลวงปู่สมเด็จจะต้องมีนะฮะผงเงินผงทองคือเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายๆเข็มหมุดนะ ที่มันจะสว่างออกมาใต้ผิวองค์พระนะ อันนี้คือถ้าคุยกันตรงๆว่าปลอมยากนะคนที่คิดจะปลอมนะ เพราะมันเล็กมากนะเท่ากับปลายเข็มหมุดนะแต่มันจะสว่างนะเป็นเม็ด จะออกสีออกก็เรียกว่าอะไรออกชมพูนิดๆนะสีขาวสว่างจ้าเหมือนดาวฤกษ์ที่ผมเคยพูดนะ แล้วก็เป็นผงสีเงินสีทองนะสีขาวสีเหลืองสีอะไรพวกนี้ แล้วออกสีชมพูนะสว่าง อันนี้เขาเรียกผงวิเศษของหลวงปู่ท่านสร้างนะผงเงินผงทองนะ ผงวิเศษสีขาวแบบทั่วๆไปก็เป็นผงหนึ่งในห้าของ ที่ที่เจตีที่สิงเหปัทมังอะไรพวกนี้เนี่ยดูนะอันนี้คือเหล็กไหลเงินยวงนะ และนี่คือเหล็กไหลไผ่ดำนะเห็นไหมสีดำอันนี้สีขาวนะเหล็กไหลเงินยวง อ่าโอเคนะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อเขียวองค์นี้นะเห็นไหมผงถ่านดำตรวจสอบแล้วนะทุกอย่างครบครันในเนื้อองค์พระมีครบความหดเหี่ยวถูกต้อง มวลสารถูกต้อง พิมพ์พระถูกต้อง ความเก่าอายุได้ เห็นไหม ทุกอย่างไม่ว่าขอบไม่ว่าอะไรนะเราก็ตรวจสอบได้กันหมด ความจริงก็ต้องคือความจริงแท้ก็คือแท้แท้ที่องค์พระไม่แท้ก็คือไม่แท้ที่องค์พระ ฉะนั้นองค์พระเกิดมาพร้อมกับที่ท่านสร้างนะ มันจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเราตรวจสอบได้กับความเป็นจริง ใช่ไหม สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังของ หลวงปู่สมเด็จท่านนะก็ขอ แจ้งให้ท่าน ทราบแล้วก็เป็นสะพานบุญในการเผยแผ่ วัตถุธรรมของหลวงปู่สมเด็จท่านนะว่า ผม ได้นำท่านออกมาทำคลิปก็ ส่วนมากเราก็ต้อง อธิษฐานจิตขอญาณบารมีหรือว่าให้ท่านทราบนะก่อนเราจะมาทำคลิปอย่างนั้นไปไม่รอดนะ ผมทำคลิปนะ หลายคลิปนะทำแล้วทำมันใช้ไม่ได้จำเป็น ต้อง ทำให้ถูกต้องพอถูกต้องแล้วก็ทำไปได้ง่ายนะไม่มีอะไรสะดุดไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถือว่าผู้ที่ได้เข้ามาชมคลิปของผมก็ เป็นโชคของท่านนะ ผมก็ถือว่าผมเป็นสะพานบุญที่นำวัตถุธรรมของหลวงปู่สมเด็จท่านมาเผยแผ่ ให้พวกเราได้รู้กันว่าแท้เป็นยังไงไม่แท้เป็นยังไง แท้ก็ดูง่ายแบบไหนยังไงอะไรพวกนี้นะให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้กันก็ขอให้ ทุกท่านที่มาชมคลิปของลุงลพบุรีได้ประสบผลสำเร็จ ใน การที่จะแสวงหาและสะสม วัตถุธรรมของหลวงปู่ท่านให้ได้ สมใจนึกทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวลุงลพบุรีจะเอาพิสูจน์ทางแม่เหล็กให้ดูฮะคือด่านสุดท้ายเกือบลืม โอเคฮะนิดหนึ่ง เสียเวลานิดหนึ่ง เนี่ยลุงลพบุรีก็เอาพิสูจน์อันนี้แม่เหล็กของลุงลพบุรีทำเองนะฮะ เป็นแม่เหล็กเล็กๆแล้วก็จับมาซ้อนๆกัน ก็แรงดูดก็ประมาณหนึ่งขีดนะ หนึ่งขีดก็ประมาณหนึ่งเก้าของ ท่านอาจารย์โจ๊ก สี่พันห้าร้อย เก้าหรือสี่กิโลครึ่งแรงดูดแต่ว่าผมนี่ประมาณขีดหนึ่งก็ไม่เป็นไรถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะโอเคดูเห็นไหม ล้มมาใส่ ดูดแรงฮะองค์นี้ยกขึ้นได้นะฮะ เอาแตะด้านหลังแล้วยกขึ้นได้ล้มใส่ฮะเดี๋ยวใหม่อีกทีก็ได้ ท่านได้ชมกันเห็นไหม เห็นไหมล้มใส่ แล้วก็ จิ้มยกขึ้นมาได้ฮะ ไม่หลุดไม่หล่นฮะ เนี่ย ถือว่าดูดแรงฮะ อ่าโอเคนะด่านสุดท้ายถือว่าจบ สำหรับคลิปนี้ ที่ลุงลพบุรีนำพระสมเด็จของหลวงปู่ สมเด็จพระจารย์โตพรหมฤษีมาทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ชมและเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็เป็นสะพานบุญเผยแผ่ให้ผู้ที่ไม่รู้ได้เข้ามาเรียนรู้ ได้มาดู จริงแท้จริงหรือไม่จริง ถ้าท่านมองว่าเห็นว่ามันไม่ใช่ไม่จริงก็ไม่ต้องดูฮะกดทิ้งไป นะง่ายๆสบายๆลุงลพบุรีไม่มีอะไร ถือว่าบริสุทธิ์ใจเรา มีอะไรเราก็มาทำคลิปมาทำให้ดูถ้าท่านมองว่ามันไม่ใช่ก็ ที่ผมผมพูดไปนั่นนะก็ไม่ต้องดูแล้วก็กดทิ้งไปแต่คิดว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อได้ดูคลิปต่อไปคือคลิป คลิปหน้านะ ลุงลพบุรีก็จะหาสิ่ง ดีๆที่ลุงลพบุรีมีอยู่ก็มาทำคลิปให้ท่านได้ชมและเรียนรู้ไปด้วยกันกับลุงลพบุรี สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ